สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอทิพย์ปราณิชาอีกเช่นเคย ในช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้แม่หมอมาอัดคลิปราศีนะคะ ถึงเพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะ ราศีตุลแม่หมอแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะเพื่อน วันที่ 16 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนนะคะเนาะแบ่งตามโหราศาสตร์นิรายนะนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้แม่หมอขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆชาวราศีตุลในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะ ดวงชะตาความรักของคุณภายใน 1-3 เดือนนี้ คุณจะเจอสถานการณ์ใดในเรื่องของความรักนะคะนะกรณีที่คุณมีปัญหาความรักนะคะ หรือคนที่เป็นโสดนะยังไม่เจอความรักใดๆทั้งสิ้นสามารถเข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนเนาะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆ ที่แม่หมอจัดทำขึ้นนะคะ ใบแรก The Death ว้าว ความรักครั้งนี้ นะคะ Justice ตามด้วย 5 ถ้วยนะคะ ชาวราศีตุลคุณน่าจะเจอปัญหาความรักที่มันเลิกราหรือตัดจบแล้วแน่นอน A Knight of Swords นะคะเพื่อนๆเนาะและใบสุดท้าย Judgment นะคะ ดีใจด้วยนะคะเพื่อนๆชาวราศีตุลนะ กรณีที่คุณมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ นะ ความรักที่มันยืดเยื้อขอขยับหน่อยนะคะเพื่อนเนาะ ความรักที่นะคะ คุณรอความเป็นธรรมนะคะ ชาวราศีตุลคุณจะจบปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ ที่มันมีปัญหายืดเยื้อมานานนะคุณจะได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของความรักนะกรณีที่เราทุกข์ใจเจ็บปวดใจนะคะ กรณีที่บางคู่บางท่านนะคะ ชาวราศีตุลนะคุณเพิ่งจะเลิกรักกับคนที่คุณรัก หรือมีปัญหาถึงขั้นทะเลาะกันรุนแรง แล้วก็ตัดความสัมพันธ์นั้นลงนะคะนะคุณยังอาลัยอาวรณ์ตัวตนของคนคนนั้นอยู่ หรือว่าเป็นฝั่งเขาที่อาลัยอาวรณ์เราอยู่นะคะ แต่ความรักครั้งนี้เหมือนมันดูโหดร้ายเพื่อนๆ เขาอาจจะเป็นคนแข็งกร้าวหรือเราก็ได้นะคะ เป็นคนที่สามารถ ตัดสินปัญหานะด้วย ความรุนแรงหรือด้วยอารมณ์โมโหโกรธก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะ ทหารตำรวจ หมอพยาบาลที่อยู่ในห้องผ่าตัดได้ หรืองานที่มันด้านเสี่ยงๆเพื่อนๆนะคะนะคนคนนี้ทำได้หมดนะ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับโรงฆ่าสัตว์โรงเชือดก็ได้นะคะเนาะ คนคนนี้นะคะเขาเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกนะคะ อาจจะเป็นชาว ธาตุน้ำได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะธาตุน้ำก็อยู่ในกลุ่มของ มีนกรกฎนะคะเนาะหรือว่าคนคนนี้อยู่ในกลุ่มของชาว ธาตุลมได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะเมถุนตุลกุมนะคะคนคนนี้นะแล้วก็ ด้วยตัวตนของเขานะคะแม่หมอคิดว่านะ เขา นะคะอยู่ในช่วงที่ต้องเจอการเปลี่ยนแปลง พลังงานการเปลี่ยนแปลงของเขาจะดีหรือจะเลวร้ายลงกว่าเดิมอยู่ที่การกระทำของเขาเพื่อนๆ Judgment นะคะเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดาวบรรดานางฟ้าเนี่ยปลดปล่อยนะคะจะทำดีหรือชั่วหรือจะเดินในทางถูกทางผิดขึ้นอยู่กับตัวตนของเขาคนคนนี้เป็นคนใจร้อนด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะเขาอาจจะนะคะนะมีอารมณ์นิสัยของความเป็นเด็กร่วมด้วยทำอะไรเนี่ยรวดเร็วตัดสินใจอะไรรวดเร็วคนคนนี้นะคะมีโอกาสที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรในเรื่องของความรัก เพื่อให้เกิดความถูกต้องหรือความยุติธรรมเกิดขึ้นก็ได้ในเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอขอดูซิว่าชาวราศีตุล ในเรื่องความรักของคุณนะคะคุณจะเจอสถานการณ์ใดอีกในเรื่องของความรักนะคะภายใน 1-3 เดือนนี้นะคะ คุณจะเจอปาฏิหาริย์ความรักที่ดีบ้างไหมนะคะกรณีที่คุณตัดจบกรณีที่คุณกำลังรอความเป็นธรรมในเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆเนาะ10 ดาบเพื่อนๆความทุกข์ใจความเจ็บปวดที่คุณเลิกรากัน ไพ่ของ1ดาบนะคะเพื่อนๆเนาะการต่อสู้ครั้งนี้ยาวนานค่ะเพื่อนๆเนาะแต่คุณจะได้รับชัยชนะแต่การต่อสู้ครั้งนี้ระดับหืดขึ้นคอนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ The Tower นะคะกรณีที่คุณเลิกลาหรือตัดจบกับคนรักนะคะเนาะการตัดจบหรือเลิกลาเนี่ยมันสร้างความทุกข์ความเจ็บปวดแต่คุณก็ยังอาลัยอาวรณ์ในความรักครั้งนี้นะคะบางคู่อาจจะมีการทะเลาะกันที่รุนแรงนะคะเพื่อนๆเนาะ Two of Pentacles 2เหรียญปัญหานี้เรื้อรังแต่คุณกับเขาน่าจะตัดจบหรือเลิกลากันยากนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย The Moon นะคะไพ่ใต้สำรับ Strength นะคะเพื่อนเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ชาวราศีตุลนะคะคุณมีปัญหาความรัก เยอะมากๆนะคะบางท่านเลิกราตัดจบ บางท่านเลิกกันทั้งที่เรายังไม่ทันตั้งตัว The Tower คุณอาจจะไปจับผิดหรือโป๊ะแตกอะไรเขาก็ได้ในเรื่องของความรักนะคะแต่คุณกับเขาอ่ะมันเหมือนหยินและหยางมันขาดกันไม่ได้เลิกลากันกี่ครั้งเดียวก็ต้องกลับมาอีกนะประมาณนี้นะคะเพื่อนเนาะไพ่ The Moon นะคะ FC ของแม่หมอหรือว่าตัวตนของฝั่งเขาเนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่ความรักเหมือนมันยังไม่มั่นคงความรักที่มันยังอึมครึมความรักที่มันยังมีพลังงานของไพ่กลางคืนเหมือนเพื่อนไพ่พระจันทร์นะแล้วก็ความอึมครึมความหวาดระแวงเนี่ยมันถาโถมนะคะแล้วก็ความรักครั้งนี้มันเหมือนค่อนข้างยากที่จะมาคบกันนะ คนคนนี้นะคะ แม่หมอคิดว่าพลังงานชาวธาตุดินมาได้นะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคนที่เกิด มังกรพฤษภกันนะคะชาวธาตุลมก็อยู่ในกลุ่มของเมถุนตุลกุมชาวธาตุน้ำก็อยู่ในกลุ่มของมีนกรกฎพิจิกนะคะคนคนนี้นะแม่หมอขอดูซิว่า พลังงานไพ่นางฟ้าต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆชาว ราศีตุลนะคะเพื่อนๆเนาะคุณจะเจอความรักนะคะภายใน 1-3 เดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากไพ่นางฟ้าต้องการแนะนำอะไรนะคะ Romantic Feeling ความรักครั้งนี้นะคะคุณต้องการความโรแมนติกบางคนอาจจะห่างหายจากความโรแมนติกนะมาเนิ่นนานนะคะตัดจบหรือเลิกลาก็เป็นไปได้นะ Let your friend help you ความรักครั้งนี้แม่หมอคิดว่าคุณต้องใช้เพื่อนช่วยแล้วล่ะนะกรณีที่คุณมีปัญหาแต่คุณยังตัดจบหรือเลิกลากันไม่ได้แล้วก็อยากจะกลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งต้องใช้เพื่อนช่วยนะคะเพื่อนๆเนาะ และใบสุดท้าย Give you reconciliation อ่ะ Give you reconciliation a chance นะคะเพื่อนๆเนาะ เขาบอกว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเคมีที่ดึงดูดกันและกัน คุณกับเขาเนี่ยมันมีพลังงานของ18 บวกแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะการที่คุณกับเขาจะได้เจอกันนะคะบางครั้งกรณีที่มีปัญหานะคุณต้องมีตัวช่วยนะต้องปรึกษาเพื่อนหรือต้องมีเพื่อนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคุณกับเขารักกันนะแล้วก็อยากจะ สร้างความโรแมนติกต่อกันนะถ้าเจอกันอันนี้นะคะเนาะแต่ว่ามันต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างผ่านความทุกข์ความเจ็บปวดนะคะบางคู่บางกรณีทะเลาะกันบางคู่บางกรณีตัดจบเลิกลานะคะแต่ก็ยังรักกันแล้วก็ลืมกันไม่ได้เนาะแล้วก็รอการเริ่มต้นที่ดีนั่นเองนะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีตุลขอให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักขอให้เจอคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตนะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะวันนี้บ๊ายบายนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้นวันนี้บ๊ายบายค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ